สวัสดีค่ะวิวจากช่อง Point of View นะคะทำไมถึงเริ่มแนะนำตัวว่าวิวจากช่อง Point of View รู้ไหมอันนี้แอบนอกเรื่องนิดนึงคือช่วงนี้โดนคนเรียกว่าพลอยบ่อยมากนะไม่ว่าจะเป็นในช่องคอมเมนต์หรือในตัวจริงก็ตามชื่อวิวค่ะมีคำถามหนึ่งค่ะที่เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยสงสัยแต่ว่าวันนี้อยากจะมาทำให้สงสัยค่ะก็คือคำถามที่ว่าหนุมานเป็นลูกใครค่ะถ้าสมมติว่าเราอ่านรามเกียรติ์กันแบบพื้นฐานสุดๆทุกคนก็ตอบได้แบบไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมคะว่าหนุมานต้องเป็นลูกพระพายสิก็เราบอกว่าหนุมานเป็นลูกพระพายไงเวลาลมพัดมาหนุมานก็ฟื้นพระพายชอบมาดูแลหนุมานนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราคิดลึกลงไปอีกนิดหนึ่งอาวุธที่พระพายเอามาโยนใส่ปากนางสวาหะทำให้เป็นพ่อหนุมานเนี่ยมันเป็นของพระอิศวรไม่ใช่หรอคือพระพายเป็นแค่คนหยิบของมาโยนใส่เนี่ยแต่ของมันเป็นของพระอิศวรหนุมานจะเป็นลูกพระอิศวรหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ใช่ไหมซึ่งเราก็จะไปเห็นในเวอร์ชั่นศิวปุราณะนะคะว่าหนุมานเนี่ยดูเหมือนจะเป็นลูกพระอิศวรด้วยซ้ำอ่ะถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องนี้ก็ลองไปอ่านได้ในแฟนเพจ Point of View นะคะเขียนไว้ให้แล้วแต่ว่าขออนุญาตไม่มาเล่าใน channel เพราะว่าเรื่องมันค่อนข้าง sensitive นิดนึงกระดากปากเล็กๆที่จะพูดนะคะก็เป็นเรื่องที่ชวนให้สนใจใช่ไหมว่าสรุปว่าหนุมานเนี่ยเป็นลูกใครแต่ว่ามันมีเวอร์ชันหนึ่งค่ะที่สรุปได้ง่ายๆเลยว่าหนุมานเป็นลูกใครไม่ใช่เวอร์ชันที่คนไทยคุ้นเคยกันแต่เป็นเวอร์ชันของมลายูค่ะก็คือเวอร์ชันหิกะยัตศรีรามค่ะอ่าอาจจะไม่คุ้นเคยกันเล็กน้อยนะเพราะว่าเป็นนิทานพระรามเวอร์ชันมลายูถ้าใครงงว่าทำไมนิทานพระรามมีหลากหลายเวอร์ชันไม่ใช่รามเกียรติ์นะนิทานพระรามก็ลองไปฟังคลิปพื้นฐานรามเกียรติ์ที่เคยเล่าไว้แล้วดีกว่าค่ะเรื่องที่นำมาเล่าวันนี้นะคะก็นำมาจากเล่มนี้เลยประชุมเรื่องพระรามและแง่คิดจากวรรณคดีนะคะโดยเสถียรโกเศศและนาคาประทีปค่ะก็จะมีนิทานพระรามหลากหลายเวอร์ชันอยู่ในนี้เลยนะถ้าใครสงสัยแล้วนะคะว่าในเวอร์ชันหิกยัตศรีรามเนี่ยหนุมานเป็นลูกใครก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวกำเนิดหนุมานนะคะเวอร์ชันหิกยัตศรีรามเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นตอนที่พระรามพระลักษณ์แล้วก็นางสีดาเนี่ยค่ะออกไปเดินป่าขออนุญาตออกตัวก่อนเล็กน้อยว่าจะใช้ชื่อเป็นชื่อตามรามเกียรติ์ทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนคุ้นเคยกับตัวละครนะคะแม้ว่าในหิกยัตศรีรามเนี่ยชื่อมันอาจจะแตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆเช่นอาจจะมีชื่อลักษมันบ้างอาจจะชื่อศรีรามบ้างนู่นนี่นั่นแต่เราจะเรียกพระรามพระลักษณ์แล้วก็นางสีดาเหมือนปกตินะคะระหว่างที่ทั้งสามคนเดินป่าเนี่ยก็ไปเจอบ่อน้ำอยู่สองบ่อด้วยกันค่ะซึ่งทั้งสองบ่อนี้แตกต่างกันก็คือบ่อหนึ่งเป็นน้ำใสอีกบ่อหนึ่งเป็นน้ำขุ่นเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพอเห็นบ่อน้ำพระรามกับนางสีดาค่ะมีความรู้สึกอยากอาบน้ำขึ้นมากระทันหันก็เลยตัดสินใจว่าจะเลือกอาบน้ำบ่อไหน อาบน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมาไม่ใช่นะคะไม่ใช่เล่นแม่งูเอ๋ยทำไมชอบเล่นมุกอะไรอย่างนี้นะไม่โอเคตัดตัดตัดพระรามกับนางสีดาก็เลยอยากอาบน้ำก็เลยตัดสินใจเลือกว่าจะอาบบ่อใสหรือบ่อขุ่นสรุปว่าจะอาบบ่อจะอาบบ่อใสพระรามกับนางสีดา จะอาบบ่อใสนี่ เอิม อย่าพยายามเล่นมุกภาษาอีสานเลยไม่ work พอพอพอเอาเป็นว่าตาม common sense ปกติของมนุษย์นะคะมีบ่อหนึ่งน้ำขุ่นมีบ่อหนึ่งน้ำใสก็จะต้องลงไปอาบในบ่อที่มันใสกว่าใช่ไหมคะพอลงไปอาบในบ่อที่ใสกว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะทั้งสองคนเนี่ยนะคะอาบน้ำเสร็จขึ้นมาจากบ่ออ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นลิงคือมันเป็นบ่อน้ำต้องสาบนึกถึงรันม่าเลยไหมแบบการ์ตูนรันม่าไอ้ที่มันตัวแดงๆแล้วมันมีแพนด้าแล้วมันลงไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็แบบกลายเป็นผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงแล้วก็มีพ่อกลายเป็นแพนด้าอะไรอย่างเงี้ย หรือการ์ตูนเก่าไปเกิดไม่ทัน เกิดไม่ทันเหมือนกันได้ยินมาว่าแบบมีการ์ตูนเรื่องนี้ชื่อรันม่านะคะไม่เคยอ่านรันม่าหนึ่งศูนย์สองอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไม่เคยพอขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นลิงแล้วก็วิ่งหนีเตลิดหายไปพระลักษณ์เนี่ยนะคะที่ไม่ได้ไปอาบน้ำด้วยตามมาด้วยความฉลาดหรือความอะไรก็ไม่รู้รู้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะเห็นลิงสองตัวกำลังกระโดดไต่กิ่งไม้วุ่นวายตามประสาลิงอยู่ก็รู้ว่าเนี่ยพี่ชายกับพี่สะใภ้ฉันเองเดี๋ยวฉันจะไปสอยมันลงมาก็เลยเอาผ้ามาฉีกฉีกฉีกค่ะทำเป็นบ่วงบาศแล้วก็เอาไปไล่คล้องลิงคล้องลงมาได้ตัวแรกเป็นลิงพระรามนะคะพระลักษณ์เวอร์ชันนี้ยังฉลาดกว่านั้นอีกพระลักษณ์ก็เลยรู้ว่าไอ้บ่อน้ำที่มันขุ่นๆเนี่ยมันเป็นบ่อแก้คำสาปจะต้องเอาลิงพระรามเนี่ยจุ่มลงไปในบ่อนั้นพอจุ่มแล้วขึ้นมาก็จะกลับเป็นคนอีกรอบนึงโหยทำไมถึงรู้ว่าทำไมฉลาดขนาดนี้นะเสร็จแล้วค่ะปัญหาก็คือยังเหลือลิงนางสีดาอีกตัวหนึ่งซึ่งวิ่งหนีเตลิดไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะพระลักษณ์ก็ไปตามจับตามนู่นตามนี่ปรากฏว่าลิงนางสีดาลงมาจากต้นไม้มาไล่กัดพระลักษณ์ค่ะก็แบบ อยากเห็นโขนเวอร์ชั่นนี้มากเลยอะเอาแบบชุดโขนไทยนะแล้วเป็น นางสีดาไล่กัดพระลักษณ์น่าจะฮาน่าดูปรากฏว่าลิงนางสีดาก็โดนจับได้ในที่สุดด้วยความสามารถของพระลักษณ์พระลักษณ์ก็เลยเอานางสีดาเนี่ยไปจุ่มลงในบ่อขุ่นทำให้กลับมาเป็นนางสีดาเหมือนเดิมแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับกำเนิดหนุมานยังไงงงไหมกำเนิดหนุมานจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้ค่ะหลังจากนอกเรื่องมายาวกว่าห้านาทีนะพระลักษณ์เนี่ยนะคะด้วยความฉลาดมองแวบเดียวรู้เลยเฮ้ยนางสีดาท้องอยู่เรื่องราวระหว่างที่เป็นลิงเนี่ยมันจะต้องเกิด something ขึ้นแน่นอนดังนั้นนางสีดาก็เลยท้องแต่ด้วยความที่ท้องตอนเป็นลิงเนี่ยถ้าเกิดไม่แก้ไขนางสีดาจะคลอดลูกด้วยวิธีปกติแล้วคลอดลูกเป็นลิงซึ่งมันไม่โอเคเฮ้ยเหล่าบริวารมานวดนางสีดาสิเหล่าบริวารก็มาแล้วก็นวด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 นางสีดาค่ะพอนวดนวดเสร็จเนี่ยนางสีดาก็ออกกระอักก้อนเนื้อมาหนึ่งก้อนพอกระอักก้อนเนื้อมาหนึ่งก้อนเนี่ยนะคะพาราก็บอกว่าเออเอาใบโพห่อก้อนเนื้อนี้ซะห่อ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 เสร็จแทนที่จะเอาไปโยนทิ้งหรือเอาไปทำอะไรคือมีเทวีอยู่องค์หนึ่งชื่อเทวีอัญชตียืนอ้าปากบำเพ็ญตบะอยู่กลางทะเลโดยที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยอยู่ดีๆพาราก็บอกว่าเฮ้ยเอาอีก้อนเนื้อเนี้ยไปหย่อนลงปากนางไปไปหย่อนหย่อนหย่อนลงไปอีพวกบริวารก็ไปหย่อนค่ะหลังจากที่เอาก้อนเนื้อไปหย่อนลงในปากเทวีอัญชตีนะคะเทวีอัญชตีก็ท้องคือบำเพ็ญตบะอยู่กลางทะเลดีๆอยู่ดีๆก็ท้องอ่ะเออแปลกคนไหมพอท้องเสร็จก็คลอดลูกออกมาค่ะเป็นลิงที่มีหน้าเป็นมนุษย์แล้วก็ใส่ตุ้มหูสองข้างก็เลยตั้งชื่อว่าหนุมานนั่นเองแล้วหนุมานก็อยู่ที่อื่นไปเรื่อยๆนะคะจนในที่สุดพระรามเนี่ยก็มีการเกณฑ์กองทัพลงกองทัพลิงในตอนหลังแล้วก็มีหนุมานเนี่ยติดมาด้วยพอพระรามเห็นตุ้มหูหนุมานซึ่งไม่รู้ว่าไปจำได้ได้ยังไงนะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่เคยเห็นเห็นแค่ตอนเป็นก้อนเนื้อก็เกิดจำได้ว่านี่ต้องเป็นลูกของเราแน่ๆเลย นั่นเองค่ะแอบบอกนิดนึงว่านิทานพระรามเวอร์ชันมลายูเนี่ยก็ไม่ได้มีเวอร์ชันเดียวนะคะเหมือนนิทานพระรามในไทยมันก็มีหลายเวอร์ชันมันมีบางเวอร์ชันค่ะที่หนุมานไม่ได้คลอดออกมาจากปากนางสีดาเป็นก้อนเนื้อแต่ว่านางสีดาเนี่ยท้องตามปกติแล้วก็คลอดลูกมาเป็นลิงเลยพระรามเนี่ยอายอายมากก็แบบโอ๊ยเมียฉันคลอดลูกเป็นลิงรับไม่ได้ก็เลยเอาหนุมานเนี่ยนะคะไปทิ้งแล้วพอไปทิ้งเสร็จก็มีคนรับไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการสอนมงสอนมนทำให้สามารถถอดรูปได้ดังนั้นหนุมานเวอร์ชันมลายูบางเวอร์ชันก็เลยสามารถถอดรูปได้เหมือนรูปเงาะแล้วก็กลายเป็นคนก็คือถอดได้ใส่ได้เหมือนเหมือนสังทองเป๊ะเลยนะคะแถมเหมือนถึงขนาดว่ามีเมียของหนุมานเนี่ยเอารูปไม่ใช่รูปเงาะสิติดปากถึงขั้นที่เมียของหนุมานเนี่ยนะคะเอารูปลิงไปเผาแล้วก็เผาไหม้ทิ้งตายไปเลยก็มีค่ะหลังจากที่ฟังเรื่องนี้นะคะก็น่าจะตอบคำถามกันได้ว่าการจะตอบว่าหนุมานเป็นลูกใครก็ต้องบอกว่าเป็นหนุมานในเวอร์ชั่นไหนเพราะว่านิทานพระรามเนี่ยนะคะเป็นนิทานที่มีหลากหลายเวอร์ชั่นมากในอินเดียก็มีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันในประเทศไทยก็มีอีกหลายสิบในเวอร์ชันมาลายงมลายูขมงเขมรมีเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ละเวอร์ชันก็ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ว่าใครจะตีความแล้วกันค่ะว่าคนที่คลอดออกมาหรือว่าคนที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งที่ทำให้เกิดลูกเนี่ยจะเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆมางงด้วยกันค่ะใครมีความเห็นอะไรยังไงหรือว่าอยากวิเคราะห์ว่าสรุปหนุมานในความคิดของคุณเนี่ยเป็นลูกใครก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกด subscribe ค่ะหลังจากกด subscribe แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ